คืนลิขิตฟ้านะครับ ดาวเกตดาวบุญนะย้ายราศี 28 มีนาคม 68 เวลาประมาณตี 2 40 48 49 นาทีนี่แหละนะครับ และในครั้งนี้ก็จะเป็นของชาวลัคนาราศีตุลนะดาวเกตย้ายราศีตรงนี้ส่งผลอย่างไร ดาวเกตไปย้ายไปอยู่ในเรือนลาภะ นะครับเล็งไปยังดาวเสาร์และดาวพุธคู่สมพล ที่ตรีโกณร่วมธาตุลมอยู่นะครับก่อนหน้านี้ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับต้องบอกว่าการงานนะครับถือได้ว่าจะมีความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันดีขึ้น กว่าช่วงที่ผ่านมานะครับตอนที่ดาวเกตยังอยู่วินาศ ตอนนั้น มีอุปสรรคอยู่ไม่น้อยแต่พอดาวเกตขยับย้ายไปอยู่ในเรือนลาภะแล้วดูเหมือนกับหลายสิ่งหลายอย่าง จะเข้าที่เข้าทางแล้วก็คล่องตัวมากยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าในเรื่องของการงานสุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะทำนะครับคนเดียวหรือมี partner หุ้นส่วนนะ งานก็จะเข้าที่เข้าทางขึ้นอย่างดี นะครับในช่วงที่ดาวเกตขยับย้ายราศีตรงนี้แล้วอยู่ไปอีกพักหนึ่ง นะครับ ลัคนาราศีตุลนะครับสิ่งที่ส่งผลอีกอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับดาวเกตที่ขยับย้ายตรงนี้คือดาวเกตนั้น นะไปอยู่ในเรือนลาภะตามที่ผมบอก มันก็นะครับให้ความหมายในทิศทางที่ เหมือนกับว่าชาวลัคนาราศีตุลใครที่มีความรู้สึกว่าตัวเองช้าๆเอื่อยๆในการทำมาหากินช้าๆเอื่อยๆจะคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็พี่ลี้พี่ไรอยู่นั่นน่าจะมีความ active มากยิ่งขึ้น นะดูตามดาวแล้วน่าจะมีความ active มากยิ่งขึ้น ในเรื่องของความรักเนี่ยมันส่งผลแต่ว่าส่งผลในทางอ้อมๆนะครับส่งผลให้คุณนั้นมีความปรารถนาในเรื่องทางเพศสูงขึ้นกว่าเดิม นะครับนี่คือชาวลัคนาราศีตุลมีความปรารถนาในเรื่องทางเพศสูงขึ้นกว่าเดิม แล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วบางทีก็มีความรู้สึกไม่ค่อยพึงพอใจในคู่ครองเท่าไหร่นักนะครับมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเติมเต็มนะทั้งหญิงทั้งชายนะซินแสหมิงก็พยากรณ์ให้ฟังชัดๆตรงนี้แหละ นะครับมันเป็นช่วงที่คุณมีความรู้สึกถึงอะไรที่มันคอยกระตุ้นเราให้เรามีความปรารถนาทางเพศ มากขึ้น นะนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกฉะนั้นใครที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้ว นะครับอะไรที่มันจะทำให้ผิดลู่ผิดทางพยายามหักห้ามใจตัวเองมากๆนะก็ติงกันไว้ตรงๆแบบนี้นะครับส่วนคนที่ยังโสดช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีความรู้สึกว่าอยากจะคบ ใครหลายๆคนอยากจะคุยตรงนู้นหรือมีคนนี้อยู่แล้วก็ยังอยากจะคุยตรงนู้นคุยตรงนี้นะครับทำให้คุณเองนั้นกลายเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคุยเยอะไปหมดในช่วงจังหวะตรงนี้ก็ขอให้ดูกันให้ดีก็แล้วกันอีกในหนึ่งก็จะหมายถึงการที่ยังได้ของที่ไม่ถูกใจคนที่มาชอบเราแล้วก็ไม่ค่อยชอบเขาคนที่เขา ไม่ชอบเราเราก็เดินไปชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยครับมันสลับสับสนวุ่นวายกันไปในลักษณะนี้นะ นี่คือดาวเกตดาวบุญย้ายแต่ว่ามันก็ส่งผลในทางอ้อมๆตามที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว นะขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านโชคดีซินแสหมิงไปก่อนนะสวัสดีนะครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล